Shine so bright, a comet streaking through the night. Cute and sexy, she's the vibe. The rhythm pounding, come alive. Oh, bang, bang, you're the name. You're the spark up burning.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Pol La Mueng Cool Cool รายการเท่ๆสำหรับคนความคิดเฟียวโอ้แค่เปิดฉากมาก็เจอผู้หญิงที่น่ารักสดใสแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์เขากัน เรื่องของความน่ารัก ความสดใส ความตลกและที่สำคัญเป็นคนที่เซ็กซี่และเท่สุดๆ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผม สวัสดีครับคุณแป้ง ช่วยแนะนำตัวน่ารักสดใสเซ็กซี่ให้พวกเรารู้จักหน่อยครับว่าเป็นใครมาจากไหน
ก็ชื่อแป้งค่ะ พนักงานธรรมดานี่แหละค่ะ เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งแต่ว่าชอบออกกำลังกายค่ะ เวลาว่างเลิกงานไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สร้างอ่าเขาเรียกอะไรความแข็งแรง สร้างมนุษยสัมพันธ์กับคนอื่นๆ สร้างวงการอื่นๆเขาเรียกมีคนรู้จักอื่นๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้ออกรายการนี้
แว็บแรกเลยคืองงค่ะ เพราะว่าพอคุณอู๋ติดต่อมาบอกว่าสวยน่ารัก เอ๊ะ ใช่เราเหรอ เอาจริงๆคือไม่ได้เคยคิดเลยว่าตัวเองเป็นคนสวยเป็นคนน่ารักอะค่ะ
Shine so bright, a comet streaking through the night. Cute and sexy, she's the vibe. The rhythm pounding, come alive. Oh, bang, bang, you're the name. You're the spark up burning flame. Funny heart.
เห็นคุณแป้งชอบดูซีรีส์จีนซีรีส์เกาหลีต่างๆมากมาย อยากจะทราบว่าถ้าเกิดคุณแป้งไปอยู่ในซีรีส์คิดว่าจะเป็นตัวละครตัวไหนครับ เพราะอะไรครับผม
เป็นเพื่อนนางเอกแล้วกันค่ะ ไม่เด่นแต่ว่าอ่าเขาเรียกอะไรแอบชอบคนหล่อๆอะไรอย่างงี้แล้วกันค่ะ <chuckles>
จากที่ผมเห็นคุณแป้งภายนอกนะครับ คุณแป้งเป็นคนที่เซ็กซี่ น่ารักสวยเท่ มีความเชื่อมั่นมากๆเลย อยากจะให้คุณแป้งเรียงลำดับหน่อยครับว่าคุณแป้งเป็นคนประเภทไหนก่อน
อ๋อ
เพราะอะไรครับผม
น่าจะต้องเป็นสายฮาค่ะ เพราะว่าจริงๆไม่ใช่คนสายหวานเลยค่ะ signature ของแป้งอาจจะเป็นแบบสายเท่มากกว่าด้วย อาจจะเพราะออกกำลังกายหรือด้วยหุ่นที่ไม่ได้เป็นแบบพิมพ์นิยมอะค่ะ ตัวเล็กๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะดูเป็นสายเท่มากกว่าด้วย
คุณแป้งเป็นคนที่มี character ชัดเจนพลังบวกสุดๆ อย่างที่ผมเห็นนะครับ ถ้าเกิดคุณแป้งอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงที่สนิทกัน คุณแป้งจะมี character แบบไหนครับ ช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับผม
คือส่วนมากจะเป็นตัวปั่นค่ะ ชอบไปปั่นแกล้งคนอื่นอำคนอื่นอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ ก็คนที่แบบอ่าน่าแกล้งอะไรเงี้ยเราก็จะชอบไปปั่นเอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเพื่อนก็จะชอบแบบมาช่วยกันแบบว่าเออใช่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นหัวโจกมากกว่าแสบค่ะ
คุณแป้งเป็นคนที่ตลกสนุกสนานพูดคุยสนุกมากเลยนะครับ อยากทราบว่าคุณแป้งเคยทำอะไรเปิ่นๆโก๊ะไหมต่อหน้าคนอื่น เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไรครับ ทั้งที่เรารู้สึกอายรู้สึกตลกตัวเองมากๆครับผม
ส่วนมากคือถ้าอายอายไปเลยค่ะ แต่ว่าอาจจะแบบวิ่งแล้วหกล้มหรืออะไรอย่างงี้มากกว่าคือหรืออาจจะเล่นมุกแล้วแบบทุกคนแบบอะไรอะอะไรอะแบบเพื่อนก็คือเหมือนอำกลับอะค่ะแบบพอจะเล่นมุกปุ๊บกลายเป็นโดนอำกลับว่าแบบอะไรอะแต่จริงๆคือคือก็เพื่อนอำกลับเนี่ยก็แบบอุ๊ยทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ เพราะส่วนมากจะเป็นคนกระทำคนอื่นมากกว่า พอโดนกระทำกลับก็จะแบบ อุ๊ย ทำตัวไม่ถูกเลย อะไรอย่างงี้มากกว่า จะเขิน
Lovely game. Oh, bang, bang, you're the same. Oh, oh, bang, bang, you're the name. You're the spark, a burning flame. Funny heart, a lovely game. Oh, bang, bang, you're the same.
อา น่าจะเป็นตลกก่อนค่ะ ก็อย่างที่ ที่บอกไป เพราะว่าก็คือเป็นสายแบบชอบฮา ชอบทำตัวฮา ๆ ส สายปั่นแกล้งคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น่ารักนี่น่าจะเป็นสุดท้าย อา เอาเซ็กซีไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าอาจจะมีถ่ายรูปใส่ชุดว่ายน้ำบ้าง หรือแบบถ้าปกติก็อาจจะชอบใส่เอวลอย ใส่ Sport Bra เวลาไปออกกำลังกาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นมากกว่า ส่วนน่ารักนี่น่าจะเป็น ชอยซ์ สุดท้ายเลย
ด้วย character แบบคุณแป้งเนี่ยมีความเชื่อมั่นตัวเองมีพลังบวกเยอะแยะมากมายเป็นทั้งแบบว่าเป็นเพื่อนที่ดีด้วยแล้วก็เป็นผู้นำทางความคิดที่ดีแน่นอนอยากจะทราบว่าเวลาเพื่อนคุณแป้งมาปรึกษาเรื่องเศร้าๆคุณแป้งให้คำแนะนำอย่างไรครับผมช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับ
คือ คือจริง ๆ มันเหมือนเป็นการ ช็อตฟีลเขามากกว่าค่ะ ก็คือแบบเคยแบบเพื่อนแบบเหมือนเศร้า ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบอกหักมา อะไรอย่างเงี้ย แกล้งบอกว่า คือ คือรู้ว่าแบบเป็นเพื่อนสนิทกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะรู้ว่าเขาชอบ เขากลัวอะค่ะ เขากลัวจิ้งจก กลัวอะไรอย่างเงี้ย เออ เศร้ามากเลย แบบก็มาระบายกับเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ เออ เขา ข เขาเห็นว่าเราเป็นตัวอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบจิ้งจกไง เพื่อนก็คือแบบจากเศร้า อะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบ หือ แล้วก็แบบกลายเป็นขำไป อะไรอย่างเงี้ย ก็เฮ ๆ ฮา ๆ แกล้งเขาไป อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
อยากจะทราบว่า character ความเซ็กซี่ของคุณแป้งเนี่ยมองตัวเองเป็นแบบไหนครับเพราะอะไรครับผม
คือจริง ๆ ก็ ก็ไม่ค่อยมีคนมองว่าเซกซีนะคะ นอกจากว่าถ้าไปถ่ายรูปชุดว่ายน้ำจริง ๆ คือ คือ คือไม่ได้ถ่ายบ่อยหรอกค่ะ อาจจะแบบเวลาไปเที่ยวทะเล หรือไปพูลวิลลา อะไรอย่างเงี้ย ก็ อะ เราก็ฟิตหุ่นนิดหนึ่ง แล้วก็ไปใส่ชุดถ่าย อะไรอย่างเงี้ย คนก็จะมองว่าเรา เฮ้ย เซกซี แต่จริง ๆ ถ้าปกติแล้วอะ แป้งอาจจะไม่ใช่คนเซกซี จะเป็นออกแนวแบบแต่งตัวเท่ ๆ มากกว่า คนก็จะมองเป็น เฮ้ย เท่จัง อะไรอย่างเงี้ย มากกว่าค่ะ
Her moves electric, every sway. She flips the moon, turns night to day. A dazzling firework in flight. Bangs the reason wrong feels right. She's the beat, the groove, the soul, takes the world and makes it whole. Oh.
ถ้าถามแป้งเองอะ แป้งคิดว่าตัวเองเป็นไข่เจียว ข้าวไข่เจียวเลย จืด ๆ ธรรมดา แต่คือทุกคนอาจจะแบบ เออ เห็นว่าดูไม่น่าสนใจ แต่ว่าก็อยู่ด้วยได้เรื่อย ๆ อะไรอย่างงี้ค่ะ กินได้เรื่อย ๆ อยู่ได้ทุกวัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เบื่อ ไม่ต้องมีรสจัด แต่อยู่ได้เรื่อย ๆ ไม่เบื่อ
แป้งเป็นคนที่มีความโดดเด่นทั้งบุคลิกภายนอกและภายในนะครับและที่สำคัญเป็นคนที่สมองสดใสพลังบวกเปี่ยมล้นอยากจะทราบว่าจุดเด่นที่คุณแป้งมองตัวเองคืออะไรครับผม
น่าจะเพราะความเฮฮา ความสนุกสนานมากกว่าค่ะ บางทีเราอาจจะดูเหมือนเป็นคนเครียด แต่ว่าพอถ้าเกิด อ่า เขาเรียกอะไร มาสัมผัสจริง ๆ แล้วเราอาจจะเป็นคนแบบเฮฮา มีความคิด โพซิทิฟ แบบคิดแต่เรื่อง เรื่องบวก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอถ้าเกิดใครเครียดเราก็อาจจะแบบ เออ ช่วยทำให้เขาหายเครียด ช่วยปั่นเขา อะไรอย่างงี้มากกว่า
ถ้าเกิดพวกเราอยากจะติดตามความน่ารักสดใสเซ็กซี่สุดๆ มีพลังบวกเห็นรอยยิ้มทีใจละลาย สามารถติดตามคุณแป้งได้ทางช่องทางไหนครับ
ก็จะมีเฟซบุ๊กกับไอจีค่ะ ก็คือเป็นชื่อเดียวกันเลย เป็นชื่อ P A N G ค่ะ แล้วก็ S E T A N T ค่ะ
สำหรับผมนะครับที่มองคุณแป้งมีสิบผมให้ร้อยเลย ถ้าเกิดคะแนนเต็มสิบคุณแป้งจะประเมินตัวเองให้คะแนนเท่าไหร่เพราะอะไรครับผม
อา ให้ตัวเองอยู่ที่ เจ็ด แล้วคัน แล้วกันค่ะ คือเกินครึ่งมา แต่ก็ไม่เต็ม เพราะว่าเราก็ต้องพัฒนาเสน่ห์ของตัวเองต่อไปเรื่อย ๆ ค่ะ ให้มันได้มากกว่าเดิมในทุก ๆ วันค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงคนที่อยากจะเป็นตัวของตัวเองมีความมั่นใจร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสทำอะไรก็แบบว่ามีพลังเหลือล้นแต่กลับกลัวคนรอบข้างว่าว่าอย่างงู้นว่าอย่างนี้จนไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองคุณแป้งจะมีคำแนะนำให้กับพวกเขาอย่างไรครับผม
เอ่อ อันเนี้ยเมื่อก่อนแป้งก็เป็น แต่ว่าหลัง ๆ ตั้งแต่อายุเยอะ ๆ ขึ้นทุกวัน ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่องไว้คำเดียวเลยค่ะในใจ ช่าง ค่ะ ช่าง ค่ะ <chuckles> เราอยากเป็นอะไรเราเป็นเลยค่ะ เราไม่ต้องไปสนใจคนอื่นค่ะ ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เราก็ทำไปเลยดีกว่าค่ะ มีความสุขด้วย
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแป้งมากเลยนะครับน่ารักสดใสสุดๆขอบคุณครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับความน่ารักสดใสของคุณแป้งโอ้โหยิ้มทีใจละลายพูดคุยสนุกสนานมากมายเลยใช่ไหมครับเดี๋ยววันหลังเราก็จะมาสัมภาษณ์คุณแป้งอีกนะครับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักสุดใจอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
And makes it whole. She's the beat, the groove, the soul. Takes the world and makes it whole. Oh, babe, you're the same. The joy, she's the game. Stars are jealous when she shines. The sun just bows and knows the signs. Bangs the echo, the refrain. She's the joy, she's the game.